วันนี้พามาร้านอาณาจักรของหวาน อากาศร้อนแบบนี้พามากินน้ำแข็งใสกันนะครับเขาเรียกน้ำแข็งใสใช่ไหมแต่ผมเรียกน้ำแข็งใสนะ มาหน้าร้านเราก็จะเห็นไอติมผัดนะครับ ส่วนด้านหน้าจะมีขนมขายเยอะมาก สมกับชื่ออาณาจักรของหวานนะครับ ของหวานเยอะมากเต็มหน้าร้านเลยครับสำหรับใครที่มากินน้ำแข็งใสก็ต้องมานั่งรอในห้องนี้ก่อนนะครับ เข้ามาในห้องแล้วก็สั่งน้ำแข็งใสจากตรงนี้นะครับ ผมมาถ่ายข้างนอกนะ ตรงโซนนี้ข้างหน้าร้านนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขาจะทำน้ำแข็งใสเพื่อไปเสิร์ฟข้างในห้อง ของหวานน่ากินมากครับ ส่วนผสมเยอะแยะมากมายครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรผสมอะไรเลือกได้เลยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงน้ำแข็งใส ร้านนี้เขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงมากครับ ร้านไหนที่ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ เวลาที่เรากินเนี่ยเราจะรู้สึกได้นะครับ นี่เลยเขาทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะนำไปเสิร์ฟในห้องแอร์ที่เรานั่งรออยู่ครับสำหรับใครที่มาครั้งแรกไม่รู้จะสั่งอะไรก็มีเมนูติดไว้ที่ข้างผนังนะครับ เลือกได้เลยของกินเยอะมากแทนหน้าตาน่ากินมากครับ เราจะราดกะทิก่อนนะครับ หลังจากราดกะทิเสร็จนะ เราก็จะสับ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 